ผมขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่า อี พี นี้สำหรับแฟน Marvel Snap เพราะ season pass เดือนล่าสุดก็มี Hit-Monkey ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นการ์ดใหม่ประจำเดือนเมษายน ถึงแม้ตอนนี้กระแสความนิยมของ Hit-Monkey จะพบได้บ่อยใน deck เซราแต่เรื่องราวใน comic ของเขาก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าลิงตัวหนึ่งกลายมาเป็นนักฆ่าของนักฆ่าได้ยังไง เรามาฟังเรื่องราวของเขากันครับ เรื่องมันเริ่มที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่นั่นเนี่ยมีนักฆ่านิรนามอยู่คนหนึ่งกำลังถูกทางการตามล่าตัวอยู่ เพราะพี่แกดันรับงานเก็บนายพลคนหนึ่งที่กำลังจะก่อรัฐประหาร แต่เขาดันพลาดจนถูกพวกทหารหมายหัวเข้า แม้ต้องเจอกับศัตรูจำนวนมาก แต่ว่านักฆ่าคนนี้ก็มีฝีมือดีพอที่จะเอาตัวรอดจากการจับกุมไปได้ เขาเลือกที่จะหนีเข้าป่าโดยมุ่งหน้าขึ้นไปบนภูเขาจนเวลาผ่านไปกว่า สี่ วัน บาดแผลที่ถูกยิงบวกกับความหิวโหยก็ทำให้หนุ่มนักฆ่าคนนี้หมดสติล้มลง ซึ่งจริงๆเขาก็ควรจะตายอยู่ตรงนั้นแหละครับ แต่บังเอิญว่ามีลิงภูเขาฝูงหนึ่งผ่านมาเจอเข้าและช่วยเขาเอาไว้ หนุ่มนักฆ่ารอดชีวิตมาได้ราวปาฏิหาริย์เพราะฤทธิ์ของสมุนไพรและบ่อน้ำร้อนบนภูเขา แต่เอาเข้าจริงแม้แต่เขาเองก็ไม่รู้เหตุผลด้วยซ้ำว่าทำไมลิงฝูงนี้จึงปฏิบัติต่อตนเหมือนเป็นเสมือนเพื่อนร่วมฝูง ยังไงก็ตาม ไม่ใช่ลิงทุกตัวหรอกนะครับที่จะต้อนรับอาคันตุกะต่างเผ่าพันธุ์คนนี้ สมาชิกตัวหนึ่งในฝูงดูจะฉลาดกว่าตัวอื่นๆ เพราะมันรู้ว่าชายคนนี้คือมนุษย์ที่จะนำปัญหามาให้ ดังนั้นมันก็เลยพยายามจะเตือนเพื่อนๆในฝูงว่าเฮ้ยอย่าไปช่วยเลย ไล่ไอ้มนุษย์นี่ออกไปเหอะ แต่ดูเหมือนทุกตัวจะไม่เชื่อมันเลยสักนิด ทำให้นักฆ่าหนุ่มใช้โอกาสหลบซ่อนตัวเพื่อพักฟื้นอยู่กับฝูงลิงภูเขาฝูงนี้ ระหว่างที่อยู่บนเขา หนุ่มนักฆ่ายังคงฝึกฝนทักษะการต่อสู้อย่างสม่ำเสมอ โดยมีลิงที่เกลียดเขาเฝ้าดูอยู่ นักฆ่ารู้ทันทีว่าลิงตัวนี้มีสติปัญญาสูงกว่าตัวอื่นๆ เพราะมันรู้จักระแวดระวังอันตราย แต่ทันทีที่เจ้าลิงกำลังจะหยิบปืนของเขาขึ้นมาดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น นักฆ่าหนุ่มจึงบอกกับมันว่า เฮ้ยไอ้วอก อย่าแตะมันเชียวนะ ใครก็ตามที่จับปืนเพราะความโกรธเนี่ยจะกลายเป็นคำสาปที่มิอาจลบล้างได้ ต่อให้แกจะวางปืนลงก็ตาม พอพูดจบนักฆ่าก็กลับไปพักผ่อนทิ้งลิงน้อยเอาไว้เพียงลำพัง แน่นอนว่าตอนนั้นนะครับลิงตัวนี้ไม่เข้าใจคำพูดของมนุษย์เลยสักนิด แต่วิชาการต่อสู้ที่นักฆ่าแสดงให้มันเห็นทำให้มันจดจำและลอกเลียนแบบ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นการเรียนรู้ของมันก่อนที่จะกลายเป็นฮิตมังกี้ เวลาผ่านไปการใช้ชีวิตบนเขาทำให้ร่างกายของนักฆ่าเริ่มทรุดโทรม ลิงทั้งฝูงก็มัวแต่ห่วงพะวงกลัวว่ามนุษย์จะตาย พวกมันจึงพยายามหาสมุนไพรมาบำรุงให้วุ่นวายไปหมด ส่วนเจ้าลิงฉลาดกลับไม่เห็นด้วยกับฝูง เพราะการที่ลิงทุกตัวจะทำทุกอย่างเพื่อให้มนุษย์คนเดียวอยู่รอดนั้นเป็นเรื่องที่โคตรจะงี่เง่า มันจึงพยายามจะคัดค้านอย่างสุดกำลัง แต่สุดท้ายมันก็โน้มน้าวฝูงให้ไล่มนุษย์ออกไปไม่สำเร็จ แถมมันยังลงมือทำร้ายสมาชิกฝูงด้วยทักษะการต่อสู้ที่จำมาจากมนุษย์อีกด้วย พฤติกรรมแปลกแยกและรุนแรงนี้ทำให้มันถูกขับออกจากฝูงทันทีแน่นอนว่าชะตากรรมของลิงไร้ฝูงก็มีแต่ความโดดเดี่ยวและหิวโหยเพราะไม่ได้รับการแบ่งปันอาหารซึ่งในค่ำคืนแห่งชะตากรรมนั่นเองเจ้าลิงฉลาดตัวนี้ดันเห็นกองทัพทหารเดินทางขึ้นเขามาเป็นฝูงๆทำให้มันรู้ทันทีว่าต้องรีบไปเตือนพวกของมันแต่ทันทีที่มันไปถึงมันเห็นนักฆ่ากำลังโดนล้อมด้วยทหารอาวุธครบมือและนักฆ่าคนนั้นก็ถูกกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตท่ามกลางฝูงลิงที่เฝ้ามองอยู่ที่เลวร้ายกว่านั้นสมาชิกฝูงที่เห็นนักฆ่าถูกยิงตายก็พากันเอาหิมะรุมปาใส่ทหารญี่ปุ่นและผลของการกระทำดังกล่าวก็ทำให้ฝูงลิงทั้งหมดถูกทหารยิงตายเกลี้ยง ด้วยความโกรธแค้นที่เห็นเพื่อนถูกฆ่าเจ้าลิงฉลาดตัวนี้ก็พุ่งเข้าไปหยิบปืนจากกระเป๋าของนักฆ่าเอามาระเบิดสมองทหารญี่ปุ่นอาวุธของมนุษย์บวกกับสรีระที่คล่องแคล่วของลิงทำให้มันเก็บมนุษย์จนเกลี้ยงและหลังจากสงครามสาดกระสุนจบลงเจ้าลิงก็เห็นพวกทหารอีกกลุ่มกำลังตามเสียงปืนมาตอนนี้ฝูงของมันไม่มีอีกต่อไปแล้วสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือความรู้สึกอยากล้างแค้นพวกมนุษย์ค่ำคืนนั้นเป็นคืนที่ตำนานอีกบทหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นเมื่อทหารทั้งกองร้อยโดนลิงตัวเดียวสังหารจนเกลี้ยงนักฆ่าในหมู่นักฆ่าที่จะถูกเล่าขานในชื่อฮิตมังกี้กำลังก้าวเข้าสู่โลกของมนุษย์เพื่อล้างแค้นให้ผองเพื่อนของมันการจับปืนเพราะความแค้นจะนำเจ้าลิงตัวนี้ไปสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยคำสาปของเขม่าวควันปืนนอกจากเส้นทางที่โรยไปด้วยกลิ่นคาวเลือด Advice เขาก็มีเส้นทางที่จะมอบส่วนลดให้คนที่ต้องการจะซื้อสินค้า ไอ ที บน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ดังนั้นก่อนกดชำระเงินคุณผู้ชมก็อย่าลืมใส่โค้ด Necross ที่จะช่วยให้คุณเซฟเงินในกระเป๋าจ่ายถูกกว่าที่ควรจะเป็นอย่าลืมนะครับนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ในเวลาต่อมา Hit-Monkey ยังคงบุกไปฆ่าเหล่าทหารอย่างต่อเนื่องเพราะรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นลิงป่าจึงทำให้ไม่มีใครระแวงภัยจากมันแต่เรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นก็คือนักฆ่าที่ควรจะตายคาบ่อน้ำพุร้อนไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นวิญญาณเพื่อมาบอกว่าเส้นทางการเป็นนักฆ่าของ Hit-Monkey มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ในตอนนั้นวิญญาณนักฆ่าได้บอกกับ Hit-Monkey ว่าไอ้ทหารเลวพวกนี้เนี่ยต่อให้ฆ่ามันไปเท่าไหร่ก็ไม่ถือว่าล้างแค้นสำเร็จหรอกเพราะตัวบงการจริงๆก็คือนายพลคาโต้ดังนั้นวิญญาณนักฆ่าและ Hit-Monkey จึงร่วมมือกันเพื่อทำภารกิจสุดท้ายให้สำเร็จ ก่อนจะไปถึงตัวบงการสูงสุดเป้าหมายแรกที่ Hit-Monkey ต้องจัดการก็คือนักการเมืองที่ชื่อฮิเดกิฮายาชิเพราะไอ้คนนี้แหละที่เป็นหุ่นเชิดของนายพลคอยเคลื่อนไหวทางการเมืองทำงานสกปรกและสนับสนุนด้านงบประมาณซึ่งจังหวะที่ Hit-Monkey กำลังเล่นงานฮิเดกิมันลั่นไกหมายจะปลิดชีพแต่บอดี้การ์ดของฮิเดกิเนี่ยดันเอาตัวเข้ามาบังกระสุนแทนทำให้การสังหารล้มเหลว บอกเลยว่าวินาทีนั้นลิงอย่างมันไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเลยครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ Hit-Monkey ลงมือฆ่าคนบริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวกับบุญคุณความแค้นนี้เลยความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทำให้มันทิ้งปืนแล้ววิ่งหนีเตลิดไปแต่วิญญาณนักฆ่าก็ยังคงตามหลอกหลอนและคอยบงการสั่งให้เจ้าลิงป่าทำหน้าที่ของมันต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น Hit-Monkey เห็นข่าวการตายของฮิเดกิจากหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งก็แน่ล่ะว่านี่ไม่ได้เกิดจากฝีมือของมันแต่เกิดจากนายพลคาโต้เนี่ยได้สั่งให้บูซายไปฆ่าปิดปากเพื่อป้องกันความลับรั่วไหลแต่ยังไงก็ตามนายพลคาโต้เองก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ Hit-Monkey จะต้องจัดการซึ่งจากนี้มันเลือกแล้วว่าจะไม่ยอมใช้ปืนในการต่อสู้อีกเพราะไม่อยากไปพลาดซ้ำรอยเดิม โอกาสที่ดีที่สุดในการสังหารนายพลคาโต้ก็คือแอบเนียนเข้าไปในงานแต่งลูกสาวของเขาซึ่งภารกิจนี้ไม่ง่ายนะครับเพราะนายพลคาโต้เนี่ยมีบูซายมาเป็นบอดี้การ์ดให้ด้วยดังนั้นเพื่อที่จะเข้าใกล้ Hit-Monkey ก็เลยไปขโมยชุดสูทของเด็กที่รับหน้าที่ถือแหวนมาใช้ปลอมตัวเข้าไปในพิธีและพอเข้าไปใกล้ปุ๊บ Hit-Monkey ก็กะจะใช้มีดปาดคอนายพลแต่บูซายที่ไหวตัวทันก็กระชากนายพลหลบมีดได้เฉียดฉิว หลังจากที่บุกทลายงานแต่งจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนนายพลคาโต้ที่รู้ว่าตัวเองถูกหมายหัวก็เข้าไปหลบในห้องเก็บอาวุธซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องปิดตายที่สามารถเปิดได้จากด้านในเท่านั้นนั่นเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดเพราะนายพลอยู่ในนี้ไม่มีใครเข้ามาช่วยเขาได้ดังนั้น Hit-Monkey ก็เลยปีนผ่านช่องแอร์แล้วเข้าไปตัดคอนายพลคาโต้จนได้ซึ่งกว่าบูซายจะเข้าไปถึงเนี่ยเขาก็พบว่าภารกิจคุ้มกันของตัวเองได้ล้มเหลวไปเป็นที่เรียบร้อย ในชีวิตที่ผ่านมาบูซายจะรู้สึกอับอายมากถ้างานของตัวเองล้มเหลวดังนั้นพี่แกก็เลยฆ่าลูกน้องของคาโต้ทุกคนที่รู้เรื่องนี้ทั้งหมดเพื่อปิดปากและกลบฝังความอัปยศนี้ ทางด้าน Hit-Monkey หลังจากเสร็จภารกิจล้างแค้นมันก็ทะเลาะกับวิญญาณนักฆ่าว่าภารกิจนี้ในการลงมือฆ่าคนเนี่ยมันเป็นเจตนาของใครกันแน่เพราะทั้งหมดที่มันทำมาก็แค่ทำตามคำแนะนำของวิญญาณที่มาชี้เป้าบอกให้มันฆ่าคนนู้นคนนี้แต่ฝั่งวิญญาณเองก็บอกว่าเฮ้ยอย่ามาโทษกันชุยๆเพราะจริงๆแล้วฉันก็คือแกนี่แหละฉะนั้นแกอย่าหลอกตัวเองเลยสิ่งที่แกทำน่ะนะมันก็เป็นความต้องการของตัวเองทั้งนั้นแกน่ะอยากจะฆ่ามนุษย์เพื่อล้างแค้นให้ฝูงของแกไม่ใช่หรือไงตรงนี้เนี่ยมันเป็นบทสนทนาที่น่าคิดนะครับเพราะว่าการที่ลิงป่าตัวหนึ่งต้องมาจับปืนเพราะความแค้นเนี่ยถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆราคาที่ต้องจ่ายมันอาจจะหมายถึงชีวิตแถม Hit-Monkey ก็ไม่ได้เข้าใจความหมายของสิ่งที่ตัวเองทำด้วยซ้ำไปแต่จังหวะที่เถียงกันอยู่เด็กน้อยที่ Hit-Monkey เคยไปขโมยชุดสูทก็วิ่งเข้ามาเล่นมากอดกับมันซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรซวยไปหน่อยเพราะมันเป็นจังหวะที่บูซายเนี่ยซัดมีดเข้ามาพอดีทำให้เจ้าหนูน้อยโดนเสียบตายคาที่ส่วนบูซายก็หลบหนีไปนั่นทำให้ความแค้นระหว่างทั้งคู่ฝังแน่นขึ้นอีกระดับหนึ่ง หลังจากที่นายพลคาโต้ถูกกำจัดไปเรียบร้อย Hit-Monkey ก็พยายามจะตามล่าบูซาย ส่วนบูซายเองก็ไม่ได้หนีเพราะกลัวหรอกนะครับ แต่เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าเจ้าของของลิงตัวนี้คือใครกันแน่ คือบูซายเนี่ยนึกว่าไอ้ลิงเนี่ยเป็นลิงที่มีเจ้าของ พี่แกก็เลยแอบสังเกตการ Hit-Monkey อยู่ด้วยเหมือนกัน และทีนี้เนี่ย Hit-Monkey ดันไปเจอกับนางแบบที่ชื่อมาซามิเข้าโดยบังเอิญ เจ๊มาซามิเองก็เห็นว่าอุ๊ยเจ้าลิงใส่สูทตัวนี้น่ารักจังเลย เธอก็เลยพา Hit-Monkey ไปกับเธอด้วย ซึ่งภาพที่เห็นทั้งหมดเนี่ยมันก็ทำให้บูซายเข้าใจว่า อ๋อ เจ้าของของลิงตัวนี้ก็คือยายมาซามิคนนี้นี่เอง และยายนี่สั่งให้ลิงไปฆ่านายพลคาโต้ทำไมกันล่ะ ดังนั้นบูซายเนี่ยก็เลยยกพวกไปเล่นงานมาซามิทันที ทำให้เกิดการต่อสู้ตะลุมบอนระหว่างมหาวายร้ายกับลิงแสมญี่ปุ่นที่เรียนรู้ทักษะการฆ่า สำหรับอาวุธที่ Hit-Monkey เลือกใช้คราวนี้ก็คือกระบองสองท่อนครับ มันวาดลวดลายแบบจ๋อๆเพื่อเล่นงานบูสอายจนพ่ายยับไม่เป็นท่า ซึ่งฉากนี้ก็น่าจะการันตีความเก่งกาจของ Hit-Monkey ได้พอสมควรว่าอย่างน้อยมันก็ล้มบูซายได้ แม้จะถูกลูกสมุนของบูซายระดมยิงปืนใส่แต่มันก็สามารถใช้กระบองปัดกระสุนได้แบบชิวๆ เมื่อล้มบูซายลงได้สำเร็จ สุดท้ายมาซามิก็ตายเพราะถูกลูกหลงที่ยิงกันไปอีกคน ทีนี้วิญญาณนักฆ่าที่อยู่กับ Hit-Monkey จึงบอกกับมันว่า แกน่ะมีโอกาสใช้ปืนก็ไม่ยอมใช้มันตั้งแต่แรก และจะมาเสียใจตอนนี้มันก็สายไปซะแล้วล่ะ พอผ่านการสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ สุดท้าย Hit-Monkey ก็ตัดสินใจจับปืนอีกครั้ง มันจัดการกับสมุนบูซายจนเกลี้ยง ซึ่งตอนนี้ Hit-Monkey ได้เป้าหมายของชีวิตแล้วว่า ต่อจากนี้มันจะเป็นศัตรูของนักฆ่าทั้งมวลเพื่อล้างแค้นให้ชีวิตบริสุทธิ์ที่ถูกพรากไป จริงๆ แล้วสำหรับสื่ออื่นๆ นะครับ Hit-Monkey ก็มีซีรีส์แอนิเมชันอยู่ในแพลตฟอร์มของ Hulu และเคยปรากฏกราฟฟิตี้รูปของมันอยู่ใน เอ็ม ซี ยู ด้วย ซึ่งคุณน่าจะเคยเห็นในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier เพราะฉะนั้นสำหรับจักรวาลหนังในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นวานรมือสังหารตัวนี้ก็เป็นได้ สำหรับบทบาทและอุดมการณ์ของ Hit-Monkey ก็อย่างที่บอกไปแล้วล่ะครับว่ามันเน้นฆ่าแต่พวกนักฆ่าเท่านั้น และวิธีการของมันก็โหดและเด็ดขาดซะด้วย ยกตัวอย่างเช่นอยู่มาวันหนึ่งสไปเดอร์แมนได้เจอกับศพของชายหลายคนที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ปีเตอร์ก็เลยสงสัยว่านี่ต้องเป็นฝีมือของเดดพูลแน่ๆ แต่พอจับเดดพูลมาซักไซเวดก็บอกว่าอืมไม่ใช่ฉันอะแต่ว่ามันมีนักฆ่าอยู่คนหนึ่งที่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร้ที่ติ นายรู้จักไหมล่ะ มันชื่อว่า Hit-Monkey ดังนั้นสไปเดอร์แมนกับเดดพูลเนี่ยจึงวางแผนจะจับกุมลิงเพชฌฆาตตัวนี้ โดยใช้เดดพูลเป็นเหยื่อล่อ ทางด้าน Hit-Monkey นะครับมันก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสมท่ามกลางสาวๆที่นิยมความน่ารักของมันซึ่งเรื่องนี้ก็จบลงตรงที่ทั้งสามต้องต่อสู้กันเพราะว่าเดดพูลเองก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ Hit-Monkey อยากจะกำจัดเพราะยังไงซะเดดพูลก็ถูกนับว่าเป็นนักฆ่าคนหนึ่งอยู่ดีแต่ไม่ใช่ว่า Hit-Monkey จะซี้ซั้วเล่นงานคนไปเรื่อยอย่างไร้อุดมการณ์หรอกนะครับเพราะระหว่างที่สู้กันเนี่ยมันก็มีจังหวะที่กระสุนของ Hit-Monkey ฉลับไปโดนสไปเดอร์แมนแบบถากๆพอมันเห็นดังนั้น Hit-Monkey ก็เข้ามาดูอาการแล้วแสดงออกประมาณว่าเออโทษทีนะเป็นยังไงบ้างไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วไอ้ทักษะการต่อสู้ของ Hit-Monkey เองเนี่ยถ้าเทียบกับเดดพูลก็ดูจะออกสูสีอยู่แล้วนะครับเพราะเทคนิคการดวลปืนอันพิสดารของมันเนี่ยเรียกว่าจับทางยากเอาเรื่องทีเดียวเดี๋ยวใช้มือยิงเดี๋ยวใช้เท้ายิงโอ้ยหัวจะปวดซึ่งผลของการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือต่างคนต่างแยกย้ายจบแบบไม่รู้ผลแพ้ชนะกันตามสไตล์แหละเวลาฝ่ายธรรมะสู้กันเองทีไรมันก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละนะ ในปัจจุบันนะครับเรายังได้เห็น Hit-Monkey อยู่ตามทีมต่างๆใน comic เพื่อทำภารกิจในฐานะของนักฆ่าที่คอยกำจัดคนเลวปกป้องคนบริสุทธิ์และนี่คือเรื่องราวของนักฆ่าในหมู่นักฆ่าที่เคยเป็นแค่ลิงป่าตัวหนึ่งเท่านั้นสัตว์โลกผู้บริสุทธิ์ที่ถูกดึงเข้ามาสู่ด้านมืดของมนุษย์จะเป็นยังไงต่อไปคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของเขาต่อได้ใน comic นะครับสำหรับวันนี้ Super Heroes Profile ตอน Hit Monkey ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมใช้โค้ด Necross ตอนกดซื้อของที่ Advice นะวันนี้ไปละครับบ๊ายบายจ้า